วัดศรีสะอาดตำบลด่านซ้าย วัดศรีโพชัยตำบลด่านซ้าย ที่ทำ ที่ทำให้การ
แบบเกาหลีนี่แหมกำลังกินเทรนด์เหลือเกินนะครับวันนี้ตัวจริงเสียงจริงนะครับจากประเทศเกาหลี
หัวหน้าส่วนราชการจังหวัดเลย ท่านเจ้าพ่อกวนดรถาวรเชื้อบุญ ท่านประธานศูนย์วัฒนธรรม
มังกรผลไม้เอกลักษณ์ของอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยให้แก่ท่านกฤษศยพงศ์ว่าราชการจังหวัดเลยท่านชุติมาบรรเทาทุกข์ท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดเลย ท่านพรชัยถม ผู้บริหารนะครับพวกเราเลยสิบสามนะครับทุกท่านก็อยากจะพูดเป็นอย่างสูงครับ
ก็จังฉลมอ่ะ เรียกว่า
อ่ะลงทะเบียนก่อน
ร่วมชื่อสารวัฒนธรรมไทยนะครับ เกี่ยวกับการนะครับผมเห็นที่เรารู้ผีตาโขนกันด้วยครับผม
อ่านะคะก็แจกแล้วนะ
เราแจกหน้ากากนะครับ
ก่อน
นะอย่านำผีกลับบ้าน
แต่ เออ
ให้วันพรุ่งนี้คนอื่นมาเพ้นด้วย
ตอนนี้สียังเต็มอยู่ เดี๋ยวจะไปถึงวันที่สามเอาหน้ากากแบบไหนอ่าเลือกลายเป็นแบบไหน
ใช่ ต้องครับ
ซึ่งแต่ละประเทศเขาก็จะมีเอ่ออดีตความเป็นมาอันยาวนานแล้วนะคะเห็นว่าเอ่อหมวกของผีตาโขนเนี่ยคล้ายๆกับ
คือไม่ต้องใช้สีมาไง